เอาละครับกับสวัสดีนะครับ ผู้ติดตามใน YouTube นะครับคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับ รวมถึงเพจ Facebook รายงานผลการแข่งขันฟุตบอลรอบโลกนะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่า เมื่อคืนนั้นผลเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเมื่อคืนนั้นมีผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงเจเอ่อเจลีกและก็แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับ วิสเซลโกเบพ่ายกับคาชิมะแอนเลอร์ไป หนึ่งประตูต่อสาม โชนันเบเบเล่เสมอกับซากันโตซูไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โยโกฮาม่ามารินอสครับเอาชนะทางด้านนาโกย่าแกมปัสไป สองประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ อันหนึ่งยังเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับ ยี่สิบสี่ นัดมี หกสิบห้า แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองเซเรโซโอซาก้า ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบแปด แต้ม อันดับที่สาม เอฟ ซี โตเกียวครับ ยี่สิบหก นัดมี สี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สี่ กัมบะโอซาก้า ยี่สิบสาม นัดมี สี่สิบห้า แต้ม อันดับที่ห้า นาโกย่าแกมปัส ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบสอง แต้ม อันดับที่หก คาชิมะแอตเลอร์ ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบสอง แต้ม อันดับที่เจ็ด โยโกฮาม่ามารินอส ยี่สิบเจ็ด นัดมี สี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่แปด คาชิวะเรโซ ยี่สิบสาม นัดมี สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่เก้า อุระวะเรดไดมอนด์ ยี่สิบสี่ นัดมี สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สิบ ซานเซฟเฟ่ฮิโรชิมา ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบสี่ แต้ม อันดับที่สิบเอ็ด วิสเซลโกเบ ยี่สิบเอ็ด นัดมี สามสิบสาม แต้ม อันดับที่สิบสอง โออิตะตีนิด้าครับ ยี่สิบสี่ นัดมี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับสิบสาม ครับ โยโกฮาม่า เอฟ ซี ยี่สิบสาม นัดมี ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับสิบสี่ คอนซาโดเร่ซัปโปโรครับ ยี่สิบสี่ นัดมี ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับที่สิบห้า ซากันโตซู ยี่สิบสาม นัดมี ยี่สิบ แต้ม อันดับที่สิบหก โชนันเบเบเล่ ยี่สิบสาม นัดมี สิบสาม แต้ม อันดับที่สิบเจ็ด ครับ ชิมิสุเอสพัท ยี่สิบสี่ นัดมี สิบสาม แต้ม อันดับที่สิบแปด เวกัสเซนไดครับ ยี่สิบสอง นัดมี สิบสาม แต้ม ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เมื่อคืน ในกลุ่ม A นะครับ A B C D E นะครับ สี่ กลุ่มนี้นะครับเรดบูลซาโบเสมอโลโคโมทีฟมอสโกไป สอง ประตูต่อสอง เรอัลมาดริดพลิกล็อกพ่ายกับชัตเตอร์โดเนกไป สอง ประตูต่อสาม โอลิมเปียกอสครับเอาชนะมาร์เซย์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แมนซิตี้ครับเอาชนะด้าน เอส ซี ปอร์โตไป สาม ประตูต่อหนึ่ง อินเตอร์มิลานเสมอกับมิเชนกลัดบัคไป สอง ประตูต่อสอง มิเทลแลนด์ครับพ่ายกับอตาลันตาไป ศูนย์ ประตูต่อสี่ บาเยิร์นมิวนิกครับถล่มเอาชนะแอตมาดริดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพ่ายกับลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในกลุ่ม A ก่อนนะครับ บาเยิร์นมิวนิกครับเป็นอันดับหนึ่งครับ หนึ่งนัดมี สาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองโลโคโมทีฟมอสโก หนึ่งนัดมี หนึ่ง แต้ม อันดับที่สามครับอาร์บีเอ่อเรดบูลซาบวกครับ หนึ่งนัดมี หนึ่ง แต้ม และอันดับที่สี่แอตเลติโกมาดริด หนึ่งนัดยังไม่มีแต้ม กลุ่ม B ครับชัตเตอร์โดเนกอันดับหนึ่งครับ หนึ่งนัดมี สาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองครับบัก หนึ่งนัดมี หนึ่ง แต้ม อันดับที่สามอินเตอร์มิลาน หนึ่งนัดมี หนึ่ง แต้ม อันดับที่สี่ครับเรอัลมาดริด หนึ่งนัดยังไม่มีแต้ม กลุ่ม C ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับหนึ่งครับหนึ่งนัดมีสามแต้มตามด้วยอันดับสองโอลิมเปียกอสหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับสามบักเซหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มและอันดับสี่ครับปอโต้ครับหนึ่งนัดยังไม่มีแต้ม กลุ่ม D ครับอตาลันตาครับหนึ่งนัดมีสามแต้ม อันดับที่สองลิเวอร์พูลหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับที่สามอาแจกครับหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มและอันดับสี่มิเชแลนด์ครับ หนึ่งนัดยังไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสโต๊กเสมอกับบาร์ลี่ไป สองสอง วัตฟอร์ดเอาชนะแบล็กเบิร์นไปสามประตูต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์เวนเดย์ครับพ่ายกับทางด้านแบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อสอง คิว พี อาร์ พ่ายกับไบรตันไปศูนย์ประตูต่อสองคาร์ดิฟเสมอกับทางด้านของบอร์นมัธไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยครับโลโก้ไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับก็จะมีโปรแกรมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งนะครับโดยแต่ละคู่นะครับจะแข่งกันเวลา ห้าทุ่มห้าสิบห้า นะครับจะมีคู่ดึกตีสองอยู่สองคู่นะครับโดยคู่แรกครับ เอส เอ็น เค ริเยกาครับจะพบกับเรียวโซซิดัดครับสตองดารีอาร์ตพบกับเรนเจอร์ลาปิดเวียนนาพบกับอาร์เซนอลครับ พี เอส วี ไอโอเฟนจะพบกับกานาดา พี เอ โอ เค จะพบกับ โอโมเนียครับนาโปลีจะพบกับอาเซเอเซอักมานะครับ เลดพอร์ตแนนนะครับจะพบกับเบนฟิก้าดันดอกจะพบกับโมนนะครับฮาโปเอลเบียเชวาจะพบกับสลาเวียปาร์คครับ แล้วก็ทางด้านของ ซี เอส เค โซเฟียจะพบกับครูนะครับยังบอยจะพบกับโรม่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับจะพบกับนีสนะครับและคู่ดึกอีกสองคู่เวลาตีสองนะครับ วอลเบอร์เกอร์นะครับโอ้โหชื่อน่ากินจังเลยนะ <laughs> จะพบกับ ซี เอส เค มอสโกนะครับแล้วก็ บี อาร์ เอล ครับจะพบกับชีวะชีวาสเปอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีคู่อื่นอีกนะครับนี่ฮะโอ้โหโลโก้ไม่ได้อัปเดตต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมพยายามหาแล้วหาไม่ได้จริงๆนะครับสเปอร์นะครับจะพบกับทางด้านของ เอส เอ เอส เค ลินนะครับสปาร์ตาปาร์คจะพบกับลิวครับสโลวานลิเบเรตครับจะพบกับเกนครับบาก้าจะพบกับ เอ อี เค เอ เทนนะครับ มัคคาบี้เทเลอาวีครับจะพบกับการาบักครับลูกาโดเลตลัสกาจะพบกับทางด้านอัลเวิร์ดครับ เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับชอนยาลูเฮงครับดินาโมซาเกฟครับจะพบกับเฟเยนูร์ดเซลติกจะพบกับเอซีมิลานแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับเลสตาเบลเกตนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลนะครับการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งในเพจของ คลิปฟุตบอลรอบโลกนะครับที่ YouTube นะครับ ส่วนเพจ Facebook นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ ชื่อว่ารายงานผลฟุตบอลรอบโลกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ